เพื่อนๆพี่ๆน้องชาวเกษตรกรสวนยางทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบบ่าวโรจน์ในช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่ง กับการกรีดยางช่วงเย็นนะครับ คำถามจากมือใหม่บางท่านถามมาว่า กรีดยางช่วงเย็นให้ผลผลิต น้อย หรือมากกว่า การกรีดช่วงปกติ ช่วงปกติในที่นี้หลายคนอาจเข้าใจว่าจะเป็นช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วสำหรับความคิดเห็นบ่าวโรจน์ถ้าเรากรีดปกติแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะกรีดช่วงไหน ก็ถือว่าเป็นปกติหมดนะครับ ถ้ากรีดเย็นก็กรีดเย็นตลอดไปเลยอันนั้นก็ถือว่าปกติ แต่สำหรับ คำตอบที่ว่า ระหว่างเย็นกับตีหนึ่งตีสอง อันไหนให้ผลผลิตดีกว่าถ้าตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยเขาจะมองว่าตีหนึ่งตีสองตีสามจะให้ผลผลิต มาก ออกยางกำลังออกดีนะ แต่ถ้ากรีดช่วงกลางวันอาจจะช่วงเย็นอาจจะ น้อยกว่านิดนึงประมาณนี้นะครับถ้าไปดูสถิติ ของทางวิชาการเขานะครับ แต่สำหรับบาโรจน์แล้วมองว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวมองว่าที่บาโรจน์กรีดทุกวันนี้ก็คือตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ อันนี้อาจจะเข้าเร็วมาทำคลิปนะครับก็คือ3 โมง 4 โมงเย็น แต่ว่าจริงๆจะเริ่มสตาร์ทก็คือช่วงเย็นนะครับ ก็จะทำให้ อากาศเริ่มเย็นช่วงนี้นะครับก็น้ำยางก็ไหลดีไหลนานนะครับก็จะทำให้อันนี้มีด2มีดนะครับ มีดที่3กำลังจะขึ้นอันนี้เป็นยาง 1,600นะครับสำหรับบาโรดนะครับ ก็การให้ผลผลิต ก็ไม่ได้หนีกันมากไม่ได้แตกต่างกันมากกับการกรีดตีหนึ่งตีสองนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าท่านจะพิสูจน์ด้วยตัวเองก็อันนี้อีกสุดแท้แต่สำหรับบาโรดกรีดทุกวันนี้ ก็ถือได้ว่า ไม่ได้หนีห่างกันมากกับการติดกรีดตีหนึ่งตีสองนะครับสำหรับบาโรดนะ คนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับแต่สำหรับสวนบาโรด ไม่ได้หนีห่างจริงๆนะครับไม่ได้หนีห่างเลยนะครับผลผลิตใกล้เคียงกันแต่อาจจะน้อยกว่า การกรีดตีหนึ่งตีสองนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ทิ้งห่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผม อันนี้เป็นการตอบคำถามมือใหม่นะครับที่ถามมาว่ากรีดตอนเย็นกับกรีดกลางคืน กรีดตีหนึ่งตีสอง อันไหนออกเยอะ ออกได้ผลผลิตดีกว่ากันนะครับ บาโรดก็จะตอบอย่างที่ว่านะครับก็คือว่า ได้ไม่ได้หนีห่างกันมากนะครับสำหรับบาโรดนะครับก็คืออาจจะได้น้อยกว่านิดนึง นะครับแต่พูดถึง ความสะดวกของบาโรดในการกรีดกลางคืน ช่วงอากาศเย็นบาโรดไม่ไหวจริงๆครับก็คือมันหนาวมากเนี่ยก็สู้ไม่ไหวก็ต้องมากรีดช่วงนี้นะครับช่วงเย็น แล้วก็อาบน้ำนอน ตีห้า 6 โมงก็มาหยอดกรด อันนี้คือเอาความสะดวกแต่ว่าการให้ผลผลิตก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะครับผม บ่าวโรจน์กรีดยางตอน เย็นๆนะครับ บ่าย 3 4 โมงหรือ5 โมงเย็นอะไรประมาณนี้ แล้วยางออกเหรอ นะครับมีเพื่อนๆสมาชิกใหม่มือใหม่นะครับอาจจะเกิดข้อสงสัย ก็ จริงๆถ้าเรากรีดประจำนะครับ ไม่เปลี่ยนเวลาบ่อย ถ้ากรีดเย็นก็คือกรีดเย็นตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะทำให้ผลผลิต มีนะครับเพราะยางเนี่ย6 โมงก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์การออกก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงตี 2ตี 3มันก็อาจจะลดลงมา นิดนึง เพราะว่ายางจะออกดีก็ช่วงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มหรือไม่ก็ ตี 1ตี 2ตี 3ไม่เกิน7 โมง8 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเลือกเวลาที่เป็นประจำ อย่างบ่าวโรจน์กรีดตอนเย็นประจำนะครับ ก็เห็นผลผลิต นะครับยางก็ออกดีเหมือนเดิม นะครับเนี่ยอย่าง อันนี้2มีดนะครับ2มีดถ้วย 2,000 ซีซี อันนี้มีดที่3นะครับ จะขึ้นมีดที่4นะครับคิดว่า เต็มฮะเต็มถ้วยนี้แน่นอนนะครับมีดที่4นะครับ ก็ บ่าวโรจน์กรีดประจำนะครับกรีดประจำในช่วงเย็นนะครับ การไหลก็ถือว่าปกตินะครับไหล ดิ่งโดยเฉพาะบ่าวโรจน์ฉีดน้ำหมัก มันก็จะส่งผลให้ไหลนานนะครับ นี่กรีดกลางวันนะครับ บ่าย 3:30 การไหลนะครับอันนี้มีดที่2นะครับประทานโทษไม่ใช่มีดที่3ขึ้นมีดที่3นะครับ นี่คือมีดที่3แล้วนะกำลังกรีดอยู่ การไหลก็ บ่าวโรจน์ถือว่าปกติแล้วนะเพราะว่า กรีดประจำต่อเนื่องนะครับในช่วงเย็น ถ้าเปรียบเทียบกับตอนกลางคืนตี 2ตี 3ก็อาจจะลดลงบ้างแค่นิดหน่อยนะครับ สำหรับตัวบ่าวโรจน์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสวนของตัวเอง ก็ถือว่าอาจจะลดบ้างนิดหน่อย ไม่มากนะครับ อันนี้ขึ้นมีดที่3นะครับ มีด2มีดอยู่นี่เต็มถ้วยนะครับ ก็ ถือว่าก็ออก ดีอยู่ฮะออกดีอยู่ ตอนนี้ บ่าย 3:30นะครับ ก็บ่าวโรจน์จริงๆแล้วจะกรีดประมาณสัก 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แต่มาทำคลิปให้ดูว่าในช่วงบ่าย 3ก็ยังมี น้ำยางที่ไหล ถือได้ว่า เกือบจะปกติแทบจะปกติเลยนะครับ แต่จะให้พุ่งดีก็ช่วงเย็นนะครับ หลายท่านที่สงสัยว่า กรีด ช่วงเย็นมันออกเหรอ สำหรับบาวโรจน์ก็ออกตลอดนะครับ การไหลของช่วงเย็นที่บ่าวโรจน์กรีดอยู่ปกติ ก็ ถือได้ว่า ไม่ได้ หลีกหนี ตอนกลางคืนเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญคือ การไหลก็ถือว่า ปกตินะครับสำหรับบาวโรจน์นะ เพราะว่าเปรียบเทียบในสวนของตัวเองแล้ว กรีดตี 2ตี 3ก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับบาวโรจน์นะครับสำหรับในสวนบาวโรจน์นะครับไม่ได้หมายถึงที่อื่น แต่ว่าโดยทฤษฎีโดยวิชาการแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ช่วงประมาณ ตี 1ตี 2ตี 3เป็นต้นไปเนี่ย น้ำยางจะให้ผลผลิตเยอะกว่านะครับ แต่ว่าถ้าช่วง6 โมง 1 ทุ่มไปแล้วเนี่ยก็จะให้ผลผลิตต่ำกว่า ช่วงประมาณตี 1ตี 2อีก นิดหนึ่งนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าเราสะดวกแต่หมายถึงว่าบาวโรจน์สะดวก ที่จะกรีดช่วงเย็นนะครับถึงแม้อาจจะลดลงนิดนึงลดลงกว่า แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้ว สำหรับบาวโรจน์มองว่าก็ไม่ได้ลดลงมากนะครับสำหรับบาวโรจน์นะครับ กรีดยางในช่วงเย็นก็ การให้ผลผลิตก็ถือได้ว่าไม่ได้ต่างจากตอนกลางคืนเท่าไหร่สำหรับสวนบาวโรจน์นะครับ หรือที่อื่นอาจจะเป็นเหมือนบาวโรจน์หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับอย่างนี้2มีดนะครับในถ้วยนี้เต็มถ้วยนะครับ ก็ อันนี้จะขึ้นมีดที่3ก็ถือได้ว่า3มีดเต็มถ้วย สำหรับยาง 1,600 นะครับของบาวโรจน์ ฉะนั้น ที่บาวโรจน์ พิสูจน์ดูก็ถือได้ว่า กรีดกลางคืนกับกรีด บ่าย4 โมง3 โมง4 โมง6 โมงก็ถือได้ว่า ไม่หนีกันมากนะครับสำหรับการให้ผลผลิต นะครับ น้ำยางในช่วงตอนนี้4 โมงกว่านะครับ อาจจะไม่พุ่ง แต่ว่าไหลนานนะครับ อาจจะไม่พุ่งเลยแต่ ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นเนี่ยก็โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับ ถึงแม้จะไม่พุ่งแต่ก็ ไหลครับไหลงานใช้ได้ทีเดียวนะครับ การให้ผลผลิตก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับนี่ขนาดยาง 1,600 นะครับที่บอกว่าออกไม่ค่อยดีเท่ากับ251แต่ก็ยังให้ผลผลิตพอใช้ได้นะครับอันนี้เป็นมีดที่3กำลังจะขึ้นนะครับ